ยังไม่พูดความจริงอีก
ข้าเห็นนางขึ้นเกี้ยวไปกับตาขบวนขนาดนั้นต้องไม่ใช่ผู้สูงศักดิ์ธรรมดาแน่นอน
ไปซะ
อุ้ยอุ้ย
เขาว่าเขาไม่เหมือนโกหกนะ
เมียวฉิงบอกข้าเองว่านางแต่งกับหวังต้าลี่ไม่เห็นจำเป็นต้องหลอกข้านี่
จริงสิ จำที่ข้าเคยบอกว่าพระสนมเจีย กับเมี่ยวฉิงหน้าเหมือนกันมาก
ท่านหมายความว่า ถ้าเมียวฉิงคือพระสนมเจียจริงๆทำไมนางไม่ทักทายพวกเราล่ะ
อาจมีความจำเป็นอะไร ลองสืบดูหน่อยก็จะรู้แล้ว พระนางนี่คือของขวัญวันเกิดที่ฝ่าบาทพระราชทานให้พระองค์น้ำพระทัยต่อพระนางเห็นได้ชัดเจนวันที่จะขึ้นเป็นฮองเฮาคงอยู่ไม่ไกลพะยะค่ะ
ให้รางวัล
ขอบพระทัยขอบพระทัยพระนาง
ช่วงนี้หมอหลวงซางยังตรวจชีพจรให้ฝ่าบาททุกวันหรือไม่
คือกราบทูลพระนางพะยะค่ะ
นางชั้นต่ำ นางชั้นต่ำ เอาแต่ใช้วิธีหว่านเสน่ห์มายั่วฝ่าบาท ไม่เห็นค่าอยู่ในสายตาเลยจริงๆ คงต้องหาวิธีดีๆเสียแล้ว
พระนางอย่าทรงกริ้วกระหม่อมเห็นว่า เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องให้พระองค์ลงมือเองเลย
ฮะ หมายความว่าอย่างไร
<laughs> องค์ไทเฮาเสด็จกลับวังแล้ว
หลี่กงกง
<laughs>
เจ้ารู้ใช่ไหมว่าควรทำอย่างไร
โปรดวางพระทัยมอบให้บ่าวได้เลยพะยะค่ะ
เห็นว่าตอนข้าออกจากวังไปสวดมนต์ฮ่องเต้ได้แต่งตั้งสตรีสามัญชนเป็นสนม
<laughs> พระยาค่ะพระสนมเจียอ่อนโยนเรียบร้อยหลังเข้าวังก็รักษากฎอย่างดีเลยได้พระทัยฝ่าบาทมาก
ก็ดี ในที่สุดวังหลังก็มีคนเข้ามา จะได้สืบทอดสายเลือดของราชวงศ์เราสักที
พะยาค่ะ แต่ว่าช่วงที่พระองค์เสด็จออกไปเรื่องใหญ่ในวังไม่ได้มีเพียงเรื่องเดียว
ฮะ พูดมาให้ฟังสิ
หลายวันก่อนฝ่าบาททรงสนับสนุนสตรีนางหนึ่งให้เข้าสำนักหมอหลวงและแต่งตั้งเป็นหมอหลวงขั้นหก
ฮะ ว่าอะไรนะ
อาซาข้าจัดการแล้ววันนี้จะไปตรวจชีพจรพระสนมเจียนะ
วางใจเถอะครั้งนี้ข้าต้องเห็นความจริงแน่
หมอหลวงซาง ไทเฮาทรงมีรับสั่งเรียกเจ้าไปตำหนักจิ้งเหอเดี๋ยวนี้ ทำไมอยู่ๆเรียกเจ้าล่ะ ยังไม่ไปอีกหรือจะให้ไทเฮาต้องมารอเจ้ากัน ทำอะไรระวังด้วย
เจ้าคือหมอหลวงหญิงที่ฝ่าบาทสนับสนุนเองหรือ
กราบทูลไทเฮาใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ตั้งราชวงศ์ในวังไม่เคยมีขุนนางหญิงมาก่อน ต่อให้เป็นฮ่องเต้ก็ไม่อาจทำลายกฎบรรพชนได้วันนี้เจ้าไปลาออกเถอะ
ไทเฮาไปคะหม่อมฉันกลับคิดว่าการเลือกหมอหลวงต้องดูวิชาแพทย์ไม่ใช่เพศ อีกอย่างสตรีก็ไม่ได้กว่าบุรุษ สตรีศึกษาร่ำเรียนรักษาผู้คนไม่ได้กว่าบุรุษเสมอไป
พูดจาโอหังนัก ข้าละอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเจ้าจะเก่งแค่ไหน หากที่เจ้าพูดไม่เป็นความจริง ก็ไม่ใช่เรื่องที่การลาออกจะแก้ปัญหาได้
กราบทูลไทเฮาหม่อมฉันยินดีทดลองไปคะ ไทเฮาไปคะพระองค์พระประชวรหนักต้องรีบรักษาโดยเร็ว